ເອົາ ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າໆເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ. ມື້ນີ້ກະຊິມາອ່ອມໜູກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ່ອມໜູເຮົາກໍໄດ້ ໜູໄດ້ມື້ດູດໜອງປາມື້ນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜູພຸກໂຕໜຶ່ງ ສອງໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜູພຸກ ແຕ່ແບ່ງໃຫ້ເພິ່ນໂຕໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເຮົາໄວ້ໂຕໜຶ່ງ. ໜູພຸກໂຕໃຫຍ່ເດີ. ນີ້ເຮົາກໍເອົາໃບຜັກລົງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼອກຜັກ. ດຽວເຮົາຊິມາໃສ່ຜັກສະແງງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍຜັກອີ່ຕູ່. ຫອມຜັກສະແງງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແປ້ງນົວ ນ້ຳປາມາເລີຍ.
ອ່ອມໜູເຮົາກໍສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວໄປຕຳໝາກຖົ່ວກ່ອນ.
ปลาแดกเขาก็ปลาแดกตอนนะพี่น้องเอ้ย พอดีอะพี่น้องเอ้ย มาตักกินกันเด้อบัดนี้ มาพี่น้องมากินของกันเด้อพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่วมื้อนี้แล้วก็ อ่อมหนูเนี่ย พี่น้องเอ้ย มาเด้อเบิ่งผู้คนเด้อ อ่อมหนูนี่ คักขนาดพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำเฮาก็อิ่มแล้ว เฮาก็สิมาเฮ็ดส้มปลาต่อพี่น้องเอ้ย ส้มปลาค่อกับปลาตองพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย ปลาตองเฮาก็ได้คั่วไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาค่อเฮาก็ลอกหนังเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาฟักกันก่อนบัดนี้ เดี๋ยวซอยก่อนพี่น้องเอ้ย ปลาตองก็ประมาณหกเจ็ดโตพี่น้อง แล้วก็ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปลาค่อซี้นงามขนาดพี่น้องเอ้ย เขียงก็น้อยขนาดพี่น้องเอ้ย ปลาค่อพักแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพักปลาตองกันบัด เอ้า ปลาเฮาพักแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาสิมาตำกันก่อนบัดนี้ กระเทียมเฮาก็ตำแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตำปลากันก่อนบัดนี้ ใส่เกลือแป้งนัวด้วยพี่น้องเอ้ย หอมหัวกระเทียมอ่ะพี่น้องเอ้ย เหนียวขนาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตำได้ที่แล้วเฮาสิเอาเข้าลงเนาะพี่น้อง เฮาสิเอาเข้าลง เหนียวขนาดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเอาเข้ามาลงก่อนบัดนี้ ใส่หลายพี่น้องเอ้ย เข้า เหนียวขนาดพี่น้องเอ้ย ได้พี่น้องเอ้ย เหนียวขนาด นี่พี่น้องเอ้ย แล้วละ เฮาสิมาห่อกันนะบัดนี้ เอาใบตองมาห่อก่อนพี่น้องเอ้ย แขนเขาขนาด หอมหัวกระเทียม พี่น้องเอ้ย ห่อส้มเฮาก็ได้ ห่อก็บ่ค่อยเป็นปานใดพี่น้องเอ้ย ห่อใหญ่ห่อน้อย นี่ก็ยังหลายเติบ มาเบิ่งกันว่าสิได้จักห่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้ห้าห่อละ ใบตองมันสิสั้น พี่น้องเอ้ย ยังอีกห่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ได้หลายห่อเติบ เบิดพอดีพี่น้องเอ้ย เหลือห่อสุดท้าย เดี๋ยวได้จักห่อนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ห่อพอดีพี่น้องเอ้ย ได้ 10 ห่อมื้อนี้ ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาตองหกตัวหรือเจ็ดตัวนี่พี่น้องเอ้ย ได้ 10 ห่อ ว่าห่อ มันก็เฮ็ดห่อบ่ท่อเดียวพี่น้องเอ้ย เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ส้มเฮาก็ห่อเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี